เผอิญไปเจอคำถามหนึ่งของเพื่อนๆใน Facebook มานะครับ ถามในกลุ่มกลุ่มหนึ่งว่า เวลาเปิดเข้า Windows 11 เนี่ยครับ แล้วมี Magnifier หรือจริงๆก็คือแว่นขยายนะครับ ขึ้นมาขวางตอนที่จะ sign in เข้า Windows หรือจะหลัง sign in ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดนะครับ เดี๋ยวมาเรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วเดี๋ยวจะเติมเรื่องของ Narrator ด้วยละกันว่า เอ๊ะแล้วถ้า Narrator เปิดขึ้นมาแล้วด้วย เปิด Windows ขึ้นมาแล้ว Narrator ก็เปิดขึ้นมาอัตโนมัติเองเนี่ยเราจะไปตั้งค่าอย่างไรได้บ้าง คืออยากให้เป็น NVDA เปิดมาหรือจอเปิดมาอันนั้นอาจจะไปเรียนรู้ทีหลังนะ แต่ว่าเราไปเรียนรู้แว่นขยายหรือ Magnifier ตัวนี้กันก่อนดีกว่าวิธีการแก้ไขปัญหานี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนตาบอดที่ใช้งานNVDA นะครับผมกดเข้าสู่ Setting ของ Windows 11 นะครับ โดยการกด Windows Logo บวกกับตัว I Windows Logo ค้างไว้แล้วกดตัว I India Windows I
Settings, Settings window, search.
ก็จะเข้า Setting แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้กดลูกศรลงมา
Level 1 Home 1 of 12.
ก็จะมี Home นะครับเลื่อนลูกศรลงไปเรื่อยๆ จนเจอ Accessibility นะครับผมกดลูกศรลงไปเรื่อยๆ
Bluetooth and Network and Internet.
แต่บางคนก็บอกว่าให้กด End ไปที่ท้ายสุด
Windows Update not.
แล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้นมาเร็วกว่า
Privacy and Accessibility not selected 10 of 12 level 1.
เพราะมันอยู่ตัวที่ 10 จากตัวที่ 12 นะครับสำหรับเครื่องผมซึ่งเป็น Windows 11 Home นะครับคุณจะใช้ Pro ก็ตั้งค่าเหมือนกันเนาะเมื่อเจอ Accessibility แล้ว Enter ครับ
Accessibility, selected.
พอเราเลือกไว้แล้วให้กดแท็บมาครับ
Accessibility button 1 of 1.
แท็บต่อครับ
List, vision grouping 1 of 3, level 2 text.
จะอยู่ที่ list นะครับก็คือ Vision อยู่นะครับ ส่วนของการมองเห็นให้เรากดลูกศรลงไปหา Magnifier นะครับผม
Visual effects 2 of 8 level 2.
ลูกศรลงมา
Mouse pointer and touch 3 of 8, text cursor 4 of 8 level 2.
ลูกศรลงต่อ
Magnifier 5 of 8 level 2.
นี่แหละครับ Magnifier นะครับ เจอแล้ว Enter ได้เลยครับ
Magnifier, magnifier grouping, magnifier toggle button not pressed.
ก็ Magnify ก็แว่นขยายไม่ได้เลือกไว้หรือ not press ไว้อยู่นะครับ แต่เราจะไปตั้งค่าอย่างไรให้กดแท็บมาอีกครั้งหนึ่งครับ
Show more settings button collapsed.
Show more setting เขา collapse หรือซ่อนอยู่นะครับ ให้เรา enter หรือ space bar ให้เขา
Expanded.
expand หรือขยายออกมานะครับ คราวนี้ลองกดลูกศรลงครับอ้าวลูกศรลงไม่ได้ต้องแท็บเอาครับ ขออภัย
Start magnifier before sign in checkbox not checked.
ก็จะมี start magnifier before sign in นะครับ ก็คือให้เริ่มก็คือให้เปิดเลยล่ะ เปิดตัวแว่นขยายขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่ก่อนลงชื่อเข้าใช้ ถ้าใครเลือกไว้อยู่เขา
Space, checked.
press ไว้อยู่ให้ space bar เป็น
Space, not checked.
not check นะครับผมตัวแรกเนี่ยถ้าใครที่มีติดปัญหานะครับ เฉพาะคนที่ติดปัญหานะถึงมาทำแต่ว่าใครไม่มีปัญหาอย่ามาติ๊กนะ อย่ามาเลือกนะครับ แล้วเดี๋ยวใครที่แบบว่าไม่ได้เป็นปัญหาแล้วมาตั้งตาม แล้วบอกว่าเนี่ย มาติดปัญหามีแว่นขยาย เพราะว่าคุณมาตั้งเล่นครับ คุณตั้งเล่น แต่ถ้าคุณไม่ได้มาตั้งเล่น ไม่มีตรงนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเองนะครับ นอกจากคุณมาตั้งเล่นนะครับดังนั้นถ้าบอกว่า เอ๊ะฟังสื่อหมอคอมแล้วเป็นเพราะคุณตั้งเล่นครับผมกันไว้ก่อนเนาะผมต้องออกตัวไว้ก่อนเพราะว่าอย่าตั้งเล่นกันเนาะของพวกนี้เล่นไม่สนุกนะเพื่อนๆ แท็บต่อครับ
Start magnifier after sign in checkbox not checked.
เนี่ยครับ Start Magnifier
Start magnifier after sign in checkbox focused.
After sign in คือเมื่อลงชื่อเข้าใช้แล้วเปิดเข้ามา เอ้แว่นขยายก็ขึ้นมาอีก เพราะว่าคุณไป Space Bar
Space, checked.
เลือกไว้ ต้องไม่เลือกนะครับ Space Bar ให้
Space, not checked.
ไม่เลือก เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อน Alternate F4 ปิดตรงไป
Search toggle button.
ไม่ต้องเซฟนะครับ ทั้ง Start Magnifier ทั้ง Before และ After เนี่ย ต้องไม่เลือกนะครับ ถ้าใครไปเลือกไว้ คุณนั่นแหละครับ คุณเองไม่ต้องหันไปถามใครว่าใครเป็นคนตั้ง หรือ Windows มันตั้งเองไม่ใช่ครับ คุณแหละครับไม่ต้องถามว่าหมอคอมนะ คุณแหละครับตั้งเองนะ โอเคครับ แล้วถ้าเป็น Narrator นะครับ Narrator เปิดขึ้นมาเองตอนเปิดเข้า Windows ตั้งได้ทั้งตัวใน Microsoft Narrator เอง แล้วก็ตั้งค่าใน Setting ได้ครับ โดยการกด Windows ค้างไว้ Windows Logo แล้ว I India
Settings, settings window, search box.
เข้ามาแล้วครับ กดลูกศรลงมาทีนึง
Level 1 home 1 of 12.
แล้วก็ลูกศรลงไปเรื่อยๆ จนเจอ Accessibility นะครับ หรือกด End ทีหนึ่ง
Windows Update not select.
End หมายถึง Home End นะครับ หมายถึงสิ้นสุดนะ End ตัวนี้ แล้วก็กดลูกศรขึ้น
Privacy and security not, accessibility not selected 10 of 12 level 1.
ขึ้น ค่าเดียวกันนะครับ คุณกดลูกศรลงมาเรื่อยๆ จนเจอ accessibility หรือ end แล้วลูกศรขึ้น 2 ทีเจอ accessibility แล้ว enter ครับ
Accessibility, selected.
เขาก็เลือกอยู่หรือ selected นะครับ เหมือนเดิมครับ กดแท็บมาครับ
Accessibility button 1 of 1.
แท็บอีกครับ
List, vision grouping 1 of 3, level 2 text size.
Vision นะครับ เป็น list อยู่ตรงนี้ให้กดลูกศรลงมาหา narrator ครับผมหรือ narrator ผมออกเสียงภาษาอังกฤษถูกๆ ผิดๆ ยังไง ต้องขออภัยนะครับ เพราะผมเป็นคนไทยที่ภาษาอังกฤษไม่ค่อยเชี่ยวชาญเนาะลูกศรลงมาครับ ก็ให้อภัยกันด้วยนะครับ
Visual, mouse pointer and
ลูกศรลงมาครับ
text magnifier, color filter, contrast, narrator 8 of 8 level 2.
นี่แหละครับ เออเจนนี่เขาออกเสียงว่าไงนะ
Narrator 8 of 8.
narrator เหรอครับผม narrator หรือ narrator เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะ
Narrator 8 of 8 level 2.
เขาออกเสียง narrator นะครับผม enter ได้เลยครับที่ narrator ครับ
Narrator, use narrator grouping, narrator grouping, narrator toggle button not pressed.
โดยปกติค่าของ narrator เราก็ให้ not check ไว้อยู่เพราะเราใช้ NVDA หรือเราใช้จอหรือตัวอื่นนะครับ เหมือนกันครับ แท็บมาทีหนึ่งก็จะมี
Show more settings button collapsed.
show more setting collapse อยู่นะครับ ก็คือเขาซ่อนอยู่ enter หรือ space bar ให้เขา
Expanded.
expand หรือขยายนะครับ หลังจากนั้นแท็บมาทีหนึ่ง
Start narrator before sign in checkbox not checked.
ใครไปเช็คไว้กรุณาเอาออกนะครับ เขาจะได้ไม่เปิดตอนที่เราจะลงชื่อเข้าใช้ใส่รหัสผ่านของหรือ PIN code เข้าสู่ Windows ตัวนี้ให้ not check นะครับ แล้วต่อมาครับแท็บมาครับ
Start narrator after sign in checkbox not checked.
ถ้าใครติ๊กไว้ตรงนี้เหมือนกันให้เอาออกนะครับ วิธีการเอาออกก็ Space Bar ให้เขาบอกว่า not check นะครับ not check แปลว่าไม่เลือก check แปลว่าเลือกนะครับ ดังนั้นต้อง not check ทั้ง before และ after ต้องไม่เลือก ถ้าคุณใช้งาน NVDA ก็เรียนรู้แบบนี้ เพราะว่าตรงนี้เป็นคำถามซึ่งผมก็ว่าบางคนอาจจะเจอประสบการณ์ เพราะว่าบางคนเจอเมนูอะไร คุณล่ะครับ ไม่ต้องถามใครนะครับ คุณเองครับ หรือเพื่อนของคุณที่คุณไปให้เขาตั้งค่าให้เป็นคนตั้งค่าว่าให้เปิด Narrator หรือเปิด Magnifier ขึ้นมาตอนที่ลงชื่อเข้าใช้ Windows หรือหลังจากลงชื่อเข้าใช้ Windows ไม่มีอะไรที่ติ๊กเองได้อัตโนมัตินอกจากมนุษย์เรานี่แหละครับ แต่ว่าใครเป็นคนตั้งไม่รู้แต่วิธีแก้บริการหมอคอม 1414 Plus มาเสิร์ฟความรู้ให้กับคุณว่าแก้ได้แบบนี้นะครับผม วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม